มีการพูดถึงกันเยอะว่าเนื้อจระเข้เนี่ยเป็นเนื้อที่มีประโยชน์ ไขมันต่ำมีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็ทานอาหารที่สะอาดก็แนะนำให้เราทานเนื้อจระเข้ อันนี้เนื้อจระเข้ในแมคโครก็จะมีแพ็คขายอย่างนี้ค่ะละหนึ่งกิโล นะคะ ผัดฉ่าพริกแห้งค่ะปรุงวันนี้นะก็มีกระเทียม มีพริกจินดา มีทั้งพริกสดและพริกแห้ง พริกชี้ฟ้าซอย ต้นหอม พริกไทยอ่อน พริกไทยอ่อนจะมาเป็นยาวๆนะคะ แล้วบาง ก้านเกินไม่สวยพวกนี้เราตัดทิ้งนะ ตัดให้พอดีคำนะคะใบมะกรูด กระชายค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เนื้อจระเข้เขาจะแล่มาเป็นแผ่นอย่างนี้แล้วนะคะ ก็สะดวกใน เนื้อเขาจะค่อนข้างออกเหนียวๆนะคะ ไม่เหมือนเหมือนพวกเนื้อไก่นะคะ เราหั่นบางๆเหมือนเราหั่นหมูเนี่ยแหละค่ะ กระเทียมนะคะ ใช้กระเทียมเยอะหน่อยนะคะ พริกแดงค่ะ กับพริกแห้ง ตำแบบหยาบๆ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะคะ เติมน้ำเติมน้ำมันเล็กน้อยค่ะ ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะประเดี๋ยวจะไหม้ ใส่เนื้อจระเข้ลงไปค่ะ ใส่น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ การใส่น้ำปลานะคะให้เราใส่ในช่วงที่เนื้อสัตว์ยังไม่สุก นะคะ น้ำปลาจะเข้าไปในรสของเนื้อสัตว์นะคะ จะ เนื้อเขาจะขาวสวยนะคะ น้ำล้างครกค่ะ ปรุงรสด้วย ซอสฝาเขียวนะคะ ถ้าใครอยากจะใส่ผงชูรสหรือผงปรุงรสต่างๆก็ใส่ได้ในช่วงนี้นะคะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ แค่ทำให้กลมกล่อมขึ้นเท่านั้นเราไม่ได้ออกหวานนะคะ เราจะทำผัดฉ่าแบบรสโบราณนะคะ ด้วย พริกแห้ง เราไม่ใส่น้ำมันหอยนะจะทำแบบสูตรโบราณ แต่ถ้าใครติดแล้วก็ชอบแบบน้ำมันหอยจะเติมน้ำมันหอยในช่วงนี้ก็ได้นะแนะนำค่ะให้ลองทำแบบสูตรโบราณดู สูตรแบบบ้านป่านะคะ ให้มีน้ำขลุกขลิกอยู่บ้างนะคะ เอาไว้ราดข้าว เนื้อขาวสวยมากจริงเนื้อจระเข้เนี่ย ใส่กระชายค่ะ พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด โหระพาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เนื้อขาวสวย อืม อร่อย เนื้ออร่อยมาก เนื้อรสชาติเบากว่าไก่ แต่เหนียวเหมือนเนื้อหมู เนื้อหมูแบบมีเอ็นน้อยๆ ต้องแนะนำนะคะ หาซื้อมาทานโปรตีนที่ดีและแถมอร่อยด้วย ไม่ต้องกินแต่เนื้อปลาซ้ำซากนะคะ เป็นแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปทานต่อแล้วค่ะ